สวัสดีกันตอนสายๆ ครับ พี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะ พ้อปัญหาแล้วพี่น้องบัดนี้ แหนแดงสองบ่อนี่นะครับ กำลังเจริญเติบโตนะพี่น้องเนาะ กำลังใหญ่นะครับนี่ นะครับ นี่เป็นพันธุ์ไมโครฟิลล่านะครับ อาซอลล่าไมโครฟิลล่า บักใหญ่เลยนะพี่น้องเนาะ กำลังแผ่นะครับ ที่จริงยายแก้วตักขึ้นไปผสมอาหารให้เป็ดกินนะครับ เป็นเป็ดพันธุ์อีเหลียงครับ ไข่หน่วยบักใหญ่หนึ่งนะครับ กำลังทยอยไข่เนาะ ยังบ่ทันไข่ครบทุกตัว หาก็ไข่ได้ห้าหกตัวนะครับ นี่พี่น้อง เป็นพันธุ์ไมโครฟิลล่านะครับ อาซอลล่าไมโครฟิลล่านะครับ โปรตีน 20 ถึง 40% นะครับพี่น้องเนี่ย บ่อนี่ได้สูบน้ำใส่เนื่องจากว่ามันรั่วนะครับ ช่างเพิ่นบอกว่าปูผ้ายางถืกฮูกะปูว่าซั่นเด้ กะปูด้นมาผ้ายางรั่ว อาจจะคงจะได้เติมน้ำนะครับ เดินมาสูบน้ำเติมอยู่เรื่อยเนาะ สำหรับไอ้แหนแดงบ่อนี่ ส่วนบ่อนั่นนะครับ ก็ยังบ่ทันปูอยู่ เนื่องจากว่าช่างบ่ว่างนะครับ ผู้เลี้ยงก็บ่ว่างนะครับ ก็เลยต้องถ่าช่างจักหน่อยนะครับ อ่ะ สูบน้ำเข้าใส่เนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าปูนะครับ ไฮ่นาแถบนี้มีปูนะครับพี่น้อง มีปู ปูเจาะนะครับ ปูเจาะเฮ็ดให้มันรั่ว เฮ็ดให้ผ้ายางรั่ว แต่ว่าดอกแหนแดงรู้สึกว่าดอกใหญ่ดีพี่น้องนะครับ อ่ะ ท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์ก็ลองมาติดต่อสอบถามเขามาเบิ่งนะบัดนี้นะครับ พันธุ์บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ อาซอลล่าไมโครฟิลล่า เป็นพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรที่เพิ่นผลิตคิดค้นขึ้นมา ไนโตรเจนสูงนะครับ มีไนโตรเจนประมาณ 5% แล้วก็โพแทสเซียมประมาณ 5% สามารถเอาไปผสมกับปุ๋ยหมัก แล้วก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยบำรุงพืชผักได้นำนะครับ อ่ะ ก็จะทุ่งมาสูบน้ำใส่นะครับ เพื่อเลี้ยงเขาไว้นะครับ ยายแก้วแฟมิลี่ตักไปให้เป็ดกินมาเนี่ย ไปผสมอาหารให้เป็ดกับไก่ซั่น ไปเป็ดไข่ แล้วก็ไก่ไข่นะครับ จากการที่กินมาอยู่อาทิตย์กว่าๆ ก็รู้สึกว่าไข่ไก่นะครับ ไก่ 270 ตัว ได้ไข่มื้อละ 250 ฟอง ก็เฉลี่ยประมาณ 90% เนาะ การไข่ อ่ะ ถือว่าเป็นอาหารเสริมของเป็ดไข่ไก่ไข่ได้เป็นอย่างดีสำหรับแหนแดง อาซอลล่าไมโครฟิลล่า บ่แม่นพินาตาเด้อบัดนี้ พินาตาคือแหนแดงพื้นบ้านนะครับ อันน้อยๆ นะครับ สูบน้ำใส่ไว้เนาะ เพราะว่ามันแห้งนะครับ กะปูเจาะว่าซั่น ช่างว่า เดี๋ยวให้เพิ่นหาหม่องมันรั่วแล้วก็สิทำการตาบนะครับ ตาบปะให้มันอยู่นะครับ อันนี้สูบน้ำใส่เนาะ ด้วยเรือสูบน้ำนะ เดี๋ยวมาจากนี่พี่น้อง เป็นหยังคือบ่โตนลงนี่ เราซาทุ่งมาใกล้ๆ มันลงยากพี่น้อง มันสิกิ้งลงนะครับ สายยางเฮายาวก็เลยไปลงพุ้นเลยนะครับ เป็นเรือสูบน้ำเนาะ สูบจากนี้มาใส่นี่ บาดนี้คันซุมนี่ได้ปูบ่ออีกแล้วนะครับ ก็จะได้ปล่อยแหนแดงนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเบิ่งลู่ทางก่อน ได้ยินบอสใหญ่เพิ่นบอกว่า อยากลองเอาหอยขมรัตนวาปีมาลองเลี้ยงเบิ่งซั่น หอยหน่วยบักใหญ่เพิ่นพี่น้องนะครับ หอยขม 10 โต 15 โตต่อโลนะครับ หอยจูบใหญ่ว่าเถาะ ลองเบิ่งดูนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆ นั่นกันต่อไปเนาะนะครับนะ เดี๋ยวนี้มาสูบน้ำใส่แหนแดงไว้ซะก่อนนะครับ อะซอลล่าไมโครฟิลล่าพุ่นพี่น้อง กำลังแผ่ขยาย มีแต่ดอกใหญ่ๆ นะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็ดพันธุ์อี้เหลียงนะครับ ไข่ใหญ่นะครับ ไข่ใหญ่ไข่ดก เป็นทั้งพันธุ์ไข่แล้วก็พันธุ์เนื้อไปในตัวนะครับพี่น้อง เป็ดพันธุ์อี้เหลียงเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเขาย่างเบิ่ง เปิดจะได้ระบาด อ่ะ โอเค ไปเข้าไปเบิ่ง นี่พี่น้อง ตัวใหญ่เลยละนะครับ มื้อเช้าได้ไข่หกหน่วย มื้อเช้าได้ไข่หกฟองนะครับ มันกำลังเริ่มไข่พี่น้องนะครับ เป็ดพันธุ์นี้กำลังเริ่มไข่ มีอยู่สองรุ่นนะครับ รุ่นใหญ่กับรุ่นน้อยนะครับ รุ่นหนึ่งก็ยังโจนๆ อยู่ ซุมใหญ่แล้วนะครับ นะครับ เป็นเป็ดที่ใหญ่เร็วนะครับพี่น้อง ให้ผลตอบแทนสูง ข้อสำคัญคือมีภูมิต้านทานดี บ่ค่อยเป็นโรคนะครับ เอามานี่ได้ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็บ่เห็นว่าตัวใดเหงาตัวใดลอยเนาะ นะครับ อาหารของเขาก็มีอาหารเป็ดไข่นะครับ ขาดบ่ได้เลย อาหารเป็ดไข่ บ่ซั่นบ่ไข่เด้นะครับ เป็นอาหารเสริม จะมีพวกฮำกับแหนแดงนะครับ ยายแก้วเอาแหนแดงให้นะครับนี่ อี้เหลียงนะครับ มีตัวผู้นำนะครับพี่น้อง ซึ่งก็บอกบ่ถือว่าตัวใดผู้ตัวใดแม่ คาดว่าตัวใหญ่ๆ เนี่ยสิเป็นตัวผู้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไข่เขาไปฟักบัดนี้ ให้มีการส่องไข่พร้อมนะครับ นะครับ อี้เหลียงนะครับ ทดลองเบิ่งซะก่อนพี่น้อง ทดลองเบิ่งจัก 20-30 ตัวลองเบิ่งก่อนนะครับ ถ้ามันคือก็จั่งสิได้ขยับขยายซะตัวบัดนี้ อี้เหลียงเฮานะครับ กำลังเป็นที่นิยมของตลาด ไข่ของเขาได้ฟองละ 7 บาทเลยพี่น้อง หน่วยละ 7 บาทแล้วก็ไข่เขานะครับ แผงหนึ่ง 30 หน่วยก็ประมาณ 200 บาทนะครับ ต่อแผงนะครับ สำหรับไข่เป็ดนะครับพี่น้อง ไข่ใหญ่แซ่บ ไข่แดงมันหวานแซ่บอร่อย <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไข่เป็ดว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะ เป็ดกลุ่มนี้นะครับ แม่นตกใจก็ยังไข่อยู่นะพี่น้องเนาะ เมื่อนั้นช่างมาเฮ็ดปูน แล้วก็มาออกมาเชื่อมตัวจาดตัวจาดบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่ แตกแซวแซวอยู่ คันแม่นกันพันธุ์เป็ดกากีธรรมดาก็คงจะบ่ไข่แล้วล่ะ ตกใจแฮง แต่อันนี้ยังพากันไข่เสยอยู่ ก็แสดงว่า ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีเนาะ สำหรับอี้เหลียง อ่ะ ก๊อบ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  เก็บ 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 เป็นเป็ดพันธุ์ที่ขาวสะอาดงาม เป็นเป็ดมักสะอาดพี่น้อง นี่มักสะอาด นอกจากเป็ดกินแล้วยังไก่ก็ยังกินนำเนาะ สำหรับแหนแดงนะครับ มันเป็นอาหารเสริมให้ไก่นะครับ มื้อเช้าก็ได้ไข่หลายเติบอยู่นะครับ เป็ดไข่ ไอ้ไก่ไข่เนาะ มีสองรุ่น รุ่นนี้เอามาใหม่นะครับ กำลังทยอยไข่ ตัวนั้นหัวซุปอันนั้นอยู่หั่นแสดงว่าไข่นะครับ นี่คือไข่ของเป็ดนะครับ ไข่พันธุ์เป็ดอี้เหลียงครับพี่น้อง นี่ไข่เขาได้ห้าหน่วยนะครับ หน่วยใหญ่เลย นี่ไข่ไก่รุ่นจัมโบ้เบอร์ 00 นะครับ ส่วนนี้ไข่เป็ด เอามาเทียบใส่กันเบิ่งตัวใดใหญ่กว่ากันพี่น้อง นะครับ ก็ยังสู้ไข่เป็ดบ่ได้อยู่ดี ขนาดไก่ไข่เบอร์ 0 แล้วนะครับ อ่ะ ก็พอลุ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเป็ดพันธุ์อี้เหลียงนะครับ ใส่แหนแดงเป็นอาหารเสริมประหยัดอีกไปอีกแบบหนึ่ง